ใส่หมดจักหน่อย ให้ทางนี่ไม่เท่านี้นะ ขึ้นจางเท่านี้นะ
มีแค่นี้แหละ
เออ
ไปธุระแน่ไปนั่นแน่
อืม
วิธีการเก็บขี้เหล็ก มาเบิ่งวิธีการเก็บเก็บขี้เหล็กนะครับ
เออเก็บเบิ้งเบิ้งไว้เบิ้งไว้ โอ้ เก็บ
ขี้เหล็กหลายแห้งครับแถวบ้านเฮา นานี้
โอ้ยน้ำทางเขาเก็บเหมือนเนาะเขาบ่ได้เขามาเบิ้งอยู่วันนี้นะ โอ้ ต้นนั่นน่ะหลายแห้ง เอาหยอดง่ายๆมันก่อน
โอ้ยว่าพ่อจะเก็บไว้เด้อเอาเกลียวเกลียวเอาเลยนะ
เออ
อือหือ
เกี่ยวหวะ
<laughs>
นั่นนั่นนั่นโอ้ ก็สิมาเบมาเก็บเอาโบนี่มึงสิไปเฮือนก่อน หรือออกมาอีก
มีคนเก็บดอก
เนาะ เขาบอกมาบนนี้ดอก
ถามเอาอีกรอบนึงก็ได้
เออสิมา
พุ่นเต็มอยู่พุ่น
โอ้